ตามมาดูนะเรื่องของ solution การติดโซล่าสำหรับบ้านทาวน์โฮมโดยเฉพาะนะครับ นี่เลยครับโซล่าสำหรับทาวน์โฮมนะของทาง energylib นะครับ product ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ไปหมาดๆเลยนะครับ ก็คือจะมี bracket นะฮะด้านล่างเขาก็จะติดกาวนะครับเออง่ายมากเลยนะ ติดกาวไม่ต้องเจาะเลยนะนี่ผมนั่งดูเนี่ยมันสามารถผลิตไฟได้ ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขาบอกว่ารองรับแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ได้ ผมบอกเลยนะว่าการอยู่ทาวน์โฮมนะแล้วมี solution แบบเนี้ยสะดวกสบายมากๆ อยู่ทาวน์โฮมพื้นที่จำกัดแต่อยากติดโซล่าจะทำยังไง ติดแล้วปลอดภัยหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้พาไปหาคำตอบกันครับ โยสวัสดีครับ ผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ที่โครงการ The Golden Prestige นะครับ ซึ่งเป็นโครงการหมู่บ้านทาวน์โฮมนะครับ ตามมาดูนะเรื่องของ solution การติดโซล่าสำหรับบ้านทาวน์โฮมโดยเฉพาะนะครับต้องบอกว่าบ้านทาวน์โฮมนะเป็นที่นิยมในกรุงเทพอย่างมากนะ เพราะว่ากรุงเทพนะที่มันแพงแพงนะครับ การจะอยู่ให้คุ้มอยู่เป็นบ้านเดี่ยวมันแพงต้องไปอยู่รอบนอกนะ ถ้าจะอยู่ในเมืองหน่อยนะครับทาวน์โฮมจึงเป็นตัวเลือกที่สะดวกนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ้าน สาม ชั้นนะฮะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับ และแน่นอนฮะการที่อยู่เป็นทาวน์โฮมนะหลายคนก็เอามาทำเป็นออฟฟิศหรือไม่ก็อยู่อาศัยนะครับ และแน่นอนนะครับพออยู่นะเดือนร้อนๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องเปิดแอร์ใช่ไหมครับ พอเปิดแอร์แล้วค่าไฟก็พุ่งสิฮะก็เลยอยากจะหาทางเลือกว่าติดโซล่าจะทำได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ผมบอกเลยว่ามีตัวช่วยแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูของจริงกัน นี่เลยครับโซล่าสำหรับทาวน์โฮมนะของทาง energylib นะครับ product ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ไปหมาดๆเลยนะครับ หลังจากที่คลอด product ตัวแรกนะก็คือโซล่าสำหรับบ้านเดี่ยวทั่วไปเป็นแบบ all in one ก็คือมีโซล่ามีอินเวอร์เตอร์แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ แต่ตัวนี้เขาบอกว่าทำมาเพื่อทาวน์โฮมโดยเฉพาะนะครับ LIB Solar Townhome นี่เองนะครับ เอาเรามาดูนะฮะว่าของมีอะไรกันบ้างนะครับ ผมขออนุญาตหยิบตัวนี้นะฮะก็คือตัวที่เขาเรียกว่าไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ผมเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ไซส์เล็กแล้วกันนะฮะเฮ้ยเล็กเบามากนะฮะ ตัวนี้สามารถผลิตไฟได้ สองจุดห้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับบอกว่าใครที่มีความรู้ไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องจ้างช่างนะฮะทำเองได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าการต่อง่ายมากนะครับ นี่ถ้ามาดูด้านข้างนะฮะสามารถไปต่อกับแผงโซล่าได้ทั้งหมด สี่ แผงนะครับ แยกเลยนะ แผงใครแผงมันนี่เสียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เสียบเสร็จนะฮะแปลงไฟออกตรงนี้ นี่ฮะไฟที่เอาไปใช้เข้าบ้านนะครับ ออกมาเป็น เอ ซี นะฮะ แล้วเวลาเอาออกไปเนี่ยก็คือเสียบไฟนะครับเนี่ยเสียบสายไฟแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เป็นปลั๊ก เสียบเข้าบ้านนะปลั๊กสามตาปกติเลยนะครับ นี่ง่ายไปไหนนะฮะ มีตัวอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็แน่นอนฮะสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือแผงโซล่าตัวนี้นะครับนี่คือแผงโซล่าที่เขาเอามาใช้นะฮะซึ่งแผงตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเฉพาะทาวน์โฮมนะฮะแผงตัวนี้นะครับกว้างยาวนะเขาบอกว่าอยู่ที่อ่ะผมวัดเลยดีกว่านะครับไหนๆตลับเมตรมานะครับวัดเลยนะ แผงกว้างอยู่ที่เมตรสิบสามเซนเท่านั้น ปกติเนี่ยถ้าเป็นแผงโซล่าตามบ้านทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองคูณหนึ่งเมตรนะครับอันนี้เมตรสิบนะฮะอ่ะมาดูแนวยาวนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซน ซึ่งถือว่าเล็กมากนะครับก็อย่างที่รู้ว่าทาวน์โฮมเนี่ยปกติเราจะติดโซล่าเนี่ยมีสองจุดนะครับจุดแรกก็คือบริเวณหลังคาโรงจอดรถนะฮะแล้วก็อันที่สองนะครับก็คือชั้นสามเลยนะครับด้านบนนะฮะผมอยู่บ้านนะฮะอยู่ทาวน์โฮมนี่รู้ดีเลยฮะถ้าคุณไม่ทำโรงจอดรถขึ้นชั้นสามอย่างเดียวพอจะยกขึ้นนะครับสิ่งที่เป็นปัญหาหนึ่งนอกจากความใหญ่แล้วก็คือน้ำหนักนะครับตัวนี้เขาก็คิดมาเผื่อแล้วนะว่าน้ำหนักเนี่ยทำออกมาได้เบากว่านะครับอันนี้หนักอยู่ที่ สิบสามจุดสามห้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับแผงทั่วไปนะตัวนี้แผง สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับถ้าแผงทั่วไป สี่ร้อยถึงหกร้อย วัตต์เนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ กิโลกรัมนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะขนขึ้นชั้นสามหรือจะไปวางบนหลังคาโรงจอดรถซึ่งบางทีโครงสร้างมันไม่ได้รองรับน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะยุบลงมาได้นะครับตัวนี้เขาเลยทำออกมาให้เล็กและเบาและสามารถผลิตไฟได้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับซึ่งในชุดนี้นะเราจะติดทั้งหมด สี่ แผงด้วยกันนะเป็นแผงสีดำ Pure Black นะครับแล้วก็ต่อผ่านสายนะฮะตัวนี้เสียบไปที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็การจับยึดนะฮะ นี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่าเป็น mounting bracket นี่ด้านหลัง ด้านหลังไม่ได้เจาะนะดูดิจะเห็นว่าการออกแบบใช้งานเนี่ยทำออกมาได้ง่ายแล้วก็ do it yourself ได้นะครับเขามีติดตั้งของจริงให้ดูนะเดี๋ยวเราไปดูบนกันศาสตร์หลังคาโรงจอดรถให้ดูไปเราไปดูข้างบนกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านแล้วนะฮะบรรยากาศทาวน์โฮมเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีห้องนั่งเล่นนะครับมีทีวีนั่งอยู่กันเป็นครอบครัวนะฮะแล้วก็มีห้องทำงานนะครับ และแน่นอนฮะก็ต้องเปิดแอร์นะฮะไม่เปิดแอร์นี่ตับแตกนะฮะสมัยนี้นะครับเราอยู่ประเทศไทยนะฮะเปิดแอร์สิ่งที่ตามมาก็คือค่าไฟนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าเขาติดยังไงบ้างตัวโซล่า นี่นะฮะ เขาติดโซล่าที่โรงจอดรถฉะนั้นเราจะไปดูที่ชั้นสองนะครับนี่มีไปถึงชั้นสามนะแต่ชั้นสามนี่ขึ้นยากนะครับถ้าจะขึ้นหลังคาชั้นสามเนี่ยคือมันต้องเปิดรู service นะฮะแล้วก็ต้องไปดันหลังคาออกนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นหลังคาไม่เป็น metal sheet ก็เป็นหลังคา ซี แพ็ค กระเบื้องนะครับ ออกยากจริงๆนะติดตรงนี้สะดวกสุดแล้วสำหรับทาวน์โฮมนะแต่พอจะติดตรงโรงจอดรถนะด้วยความที่โรงจอดรถพื้นที่มันจำกัดนะครับการเลือกแผงนะฮะการเลือกอุปกรณ์มาใช้เนี่ยสำคัญมากเพราะพื้นที่มันมีอยู่เท่านี้ไม่ได้มีเพิ่มนะจะต่อไปยันริมถนนก็ไม่ได้นะครับ เราออกไปดูแผงกันนะฮะนี่เขาเรียงกันให้ดูเลย อย่างที่บอกนะฮะทาวน์โฮมเนี่ยพื้นที่มันจำกัดนะฮะติดง่ายสุดนะครับก็คืออยู่ตรงที่โรงจอดรถนะฮะหลังคากันสาดโรงจอดรถแบบนี้นะครับจะขึ้นไปชั้นสามนี่ก็ไม่ไหวนะถ้าอันนั้นจำเป็นจริงๆนะถ้าอยากได้ไฟเพิ่มนะผมจะไปติดชั้นสามนะแต่ตอนนี้เอาแค่โรงจอดรถก็เพียงพอแล้วนะครับซึ่งอันนี้เขาติดนะฮะเซตหนึ่งจะมีทั้งหมดสี่แผงแบบนี้นะครับสี่ร้อยสี่สิบวัตต์คูณสี่นะครับก็ไฟได้มากสุดประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะฮะก็จะเรียงกันแบบนี้นะฮะซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยเวลาเขาต่อจากแผงเนี่ยเขาจะมีสายไฟนะครับนะสายไฟนะฮะจากแผงเนี่ยไปที่เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับโดยสายนะฮะเขาก็มีการออกแบบออกมานะครับให้มันติดตั้งได้ง่ายและลดความผิดพลาดในการติดตั้งนะครับนี่นะฮะ อยากให้ดูนะครับนี่คือสายแบบเดิมนะฮะ ฝั่งหนึ่งเสียบแผงโซล่านะครับอีกฝั่งหนึ่งเอาเข้าอินเวอร์เตอร์นะฮะนี่คือสายปกตินะฮะซึ่งเขามองว่าเฮ้ยถ้าคนไม่มีความรู้เนี่ยเสียบผิดนะฮะมันเป็นกระแสตรงนะบวกกับลบเสียบกันผิดนี่บึ้มนะฮะผมบอกเลยนะบึ้มนะฮะเขาก็เลยไม่ใช้นะฮะอันนี้ไม่ใช้นะครับใช้แบบนี้แทนนะครับเป็นสายที่เขาเรียกว่า ต่อง่ายๆนะครับก็คือฝั่งหนึ่งเสียบเข้าแผงอีกฝั่งหนึ่งเสียบเข้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งอันนี้ทำให้ลดการผิดพลาดเวลาติดตั้งนะเพราะอย่าลืมว่าบางคนก็ไม่ได้มีความรู้ไฟฟ้านะครับยิ่งถ้าช่างนะช่างบางทีเผลองงนะฮะอันนี้คือลดความผิดพลาดทำให้มันง่ายบอกได้เลยว่าชุดนี้คือแบบ do it yourself ได้สบายๆนะครับไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะฮะพูดถึงสายแล้วต้องมาพูดถึงการติดตั้งไอ้ตัว bracket นะซึ่งหลายคนบอกว่าเออสายมันไม่ยากหรอกไอ้ติดตั้งกับหลังคาเนี่ยมันยากหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นนะฮะว่ามันเป็นการติดตั้งโดยใช้กาวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามันติดตั้งยังไงนะครับแล้วมันยึดกับแผงยังไงอ่ะปีนไปเลยดีกว่า การติดตั้งชุด bracket นะฮะเห็นว่าเขาจะวางตามแนวนะครับตามแนวตัวคานนะครับถ้าตัวหลังคา แข็งแรงหน่อยอย่างเมทัลชีทเนี่ยก็จะรับน้ำหนักได้มากกว่าพวกหลังคาที่มันเป็นพวก พี วี ซี พวกนี้จะแข็งแรงน้อยกว่านะครับฉะนั้นพอพื้นที่มันจำกัดเนี่ยมันจะต้องให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็มีแผงที่มีขนาดเล็กนะผลิตไฟให้เยอะที่สุดต่อพื้นที่นะครับจะเห็นว่าเขาวางเนี่ยเนี่ยฮะการยึดติดนะครับก็คือจะมี bracket นะฮะด้านล่างเขาก็จะติดกาวนะครับเออง่ายมากเลยนะติดกาวไม่ต้องเจาะเลยนะนี่ผมนั่งดูเนี่ย ไม่มีแนวเจาะนะฮะใช้กาวแบบเหมือนกาวพลังตะปูฮะติดแล้วก็เอาเนี่ยขันนะฮะขันยึดเนี่ย เนี่ยฮะขันหนีบกับแผงแล้วก็ยึดเอาไว้อยู่แล้วนะฮะสี่แผงคือถ้าถามว่าแล้วถ้ามันมีน้ำหนักหนักกว่านี้มันจะเป็นยังไงนะครับคือถ้าน้ำหนักหนักกว่านี้นะผมบอกเลยว่าโครงสร้างมันรับไม่ได้คุณไม่สามารถติดแผงได้คุณต้องไปเสริมโครงนะแต่อย่างอันเนี้ยคือแผงมันเบาเนี่ยมันวางได้อิสระมากกว่าถ้าตัวหลังคาอย่างพวกเมทัลชีทเนี่ยมันรับน้ำหนักได้มันติดได้ตรงไหนก็ได้นะครับเพราะพื้นที่ก็น้อยอยู่แล้วจะมาวางตามแนวคานยิ่งลำบากอีกนะฮะนี่เขาติดหนึ่ง สอง สาม สี่ง่ายนะฮะพ่อบ้านทำเองได้ง่ายสมมุติผมติดตั้งแผงโซล่าเองนะฮะสี่แผงนะครับผมก็จะได้สายนี้ออกมาทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะครับนี่นะฮะอ่ะสายนี้จะไปไหนนะครับจะมาที่เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับหรืออินเวอร์เตอร์ไซส์จิ๋วนะครับอันนี้นี่เองนะครับ นี่นะฮะจะเอามาเสียบตรงนี้เลยครับตรงที่ผมบอกนะฮะก็คือจะมีสี่ช่องนะครับที่เป็นสายเสียบแผงโซล่านะฮะคืออันเนี้ยเขามีการป้องกันนะคือถ้าคุณเอามาเสียบผิดด้านผิดทิศทางนะเพราะตรงนี้เป็นไฟ ดี ซี หรือกระแสตรงนะมันเป็นบวกกับลบมันไม่เหมือนกระแสสลับกับขั้วกันได้นะครับเนี่ยผมจะลองเสียบผิดทิศทางให้ดูนะฮะจะเห็นว่า เนี่ยมันเสียบไม่เข้านะครับนี่ผมพยายามขืนนะ มันเสียบไม่เข้านะครับถ้าคุณเสียบตรงล็อกนะฮะดันเข้าไปมันจะกรึบนะฮะกรึบเลย นี่ครับ เรียบร้อยเสียบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เวลาดึงนี่ มันจะล็อกเอาไว้นะครับซึ่งเราก็เสียบอย่างเงี้ยสี่เส้นนะโอกาสผิดพลาดมันน้อยมากนะครับพอไฟเข้าเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะมาออกตรงนี้นะครับรูนี้รูนี้นะครับก็จะใช้ ตัวสายไฟเส้นนี้นะครับซึ่งจะฝั่งหนึ่งเป็นปลั๊กอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้นะฮะเหมือนกันนะครับ และแน่นอนนะเขาก็กันเสียบผิดทิศทางนะครับถ้าคุณใส่ผิดด้านมันก็ไม่เข้านะครับเขาก็เลย ใส่นะฮะมันจะตรงล็อกพอดีอ่ะผมเสียบ แก๊ก เรียบร้อยนะฮะก็เป็นอันว่าครบวงจรแล้วนะครับอันนี้คือผลิตไฟได้นะพอผลิตไฟได้เอาสายตัวนี้เสียบเข้าปลั๊กต่อที่บ้านได้เลยนะปลั๊กบ้านเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับปลั๊กสามรูนะครับสำหรับเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะผลิตไฟได้นะครับอ่ะเราเราคำนวณนะสมมติแดดดีนะครับวางออกทิศใต้เลยนะฮะสี่ร้อยสี่สิบนะครับคูณเลยนะฮะคูณสี่นะครับอ่ะจะได้ หนึ่งจุดเจ็ดหก กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเอาเผื่อแดดมันไม่ได้คงที่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะเผื่อ drop ก็ตีไปเลยประมาณสัก หนึ่งจุดห้า นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะมันสามารถผลิตไฟได้ถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาบอกว่ารองรับแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ได้เปิด แปด ชั่วโมงนี่คืออยู่ได้สบายๆเลยนะครับก็คือถ้าตีเป็นค่าไฟก็ตกประมาณ เจ็ด ถึงประมาณ เก้า กิโลวัตต์ต่อวันนี่คือเครื่องนี้นะฮะต่อให้ชั่วโมงนึงมันผลิตได้แค่ หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ทั้งวันเนี่ยแปดชั่วโมงประมาณสัก เจ็ดถึงเก้า นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลอง หนึ่งจุดห้า เนี่ยคูณแปดนะฮะมันได้ สิบสอง นะครับแต่อันนี้เขาเผื่อมาแล้วนะเผื่อเมฆบางเผื่อแดดตกแดดไม่ได้แรงตลอดทั้งวันนะครับแต่ไฟมันผลิตได้เฉลี่ยประมาณนี้นะก็เป็นว่าถ้าใครที่อยากติดโซล่าเพื่อเอามาเปิดแอร์ให้คนในบ้านอยู่สบายๆโดยเฉพาะคนที่มีผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยอย่าว่าแต่ผู้สูงอายุเลยนะคุณมีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็เป็น heat stroke ได้นะครับแนะนำนะนี่เราสามารถผลิตไฟได้นะครับมาถึงตรงนี้หลายคนบอกเดี๋ยวพี่เวลฟังเขามาเหมือนจะดีนะฮะแล้วตัวนี้เขาไม่ผิดกฎหมายเหรอเสียบเข้าไปอย่างนี้มันย้อนไฟหรือเปล่านะครับใจเย็นๆนะฮะผมยังเล่าไม่จบนะฮะเรามีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เล่าก็คือเจ้าตัว ซี ที นะครับตัวนี้นะฮะทำหน้าที่รับสัญญาณนะครับเช็คดูว่าเอ้ยไฟมันจะย้อนหรือเปล่าถ้าย้อนมันจะสั่งตัดนะให้อินเวอร์เตอร์ตัดการจ่ายไฟนะครับต่อให้ไฟบ้านถ้าไฟบ้านคุณดับและโซล่าผลิตไฟนะฮะอันนี้ก็คือมันมีโอกาสย้อนไปที่การไฟฟ้าใช่ไหมตัวนี้จะส่งสัญญาณนะครับหลักการทำงานนะฮะตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าตัวนี้ทำงานแบบไร้สายต่อง่ายๆเลยนะครับตัวนี้มีกล่องนี่นะฮะมีเสาสัญญาณเสาสัญญาณนี้นะฮะ รับสัญญาณนะครับ หน้าที่รับสัญญาณแล้วก็ส่งสัญญาณไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับ เราก็ต่ออย่างนี้อ่ะหมุนเกลียวเข้าไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็รับสัญญาณไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้เราเอาไปคล้องกับสาย L ของ main breaker บ้านนะครับ ซึ่งต้องดูทิศทางให้ถูกนะ ว่าเอ้ยทิศทางกระแสเข้าทางไหนนะครับ ก็คือเอากระแสไฟเข้าบ้านนะสาย L นะครับคล้องเข้าบ้านนะฮะ แล้วสายเสียบนี่เสียบเป็น Type C ด้วยนะครับ ต้องเป็นเสียบช่อง Type C เท่านั้นมันถึงจะเข้าได้ นี่ฮะ เสียบเสร็จแล้วนะฮะไปเสียบช่องนี้ไม่ได้นะะผมลองเสียบผิดช่อง เสียบไม่ได้ นี่เสียบ Type C เรียบร้อยแล้วนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ไฟฟ้าในการเลี้ยงนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมีสายมา เอ้าแล้วอันนี้ไปติดติดไหน ตรงนี้ต้องบอกว่าติดที่ main breaker ด้านหลังผมนี่นะฮะ ถ้าทาวน์โฮมส่วนใหญ่ main breaker จะไม่อยู่ชั้น หนึ่ง ก็อยู่ชั้น สอง นะครับ อยู่ชั้น สอง เพราะว่าบางทีเสาไฟฟ้านะสายส่งมันมาชั้น สอง ครับเขาก็เลยเอา main breaker เนี่ยมาไว้แบบนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกขึ้นมานะฮะ ตัวนี้นะครับเวลาไปติดนะฮะเขาก็จะติดอย่างนี้ นี่ผมจะเทียบให้ดูนะฮะ เราเห็นเบรกเกอร์เนี่ยเรียงนะฮะหนึ่งสองสามสี่นะครับ อันนี้เราก็เอาไอ้ช่องที่มันปิดอยู่เนี่ยติดไว้ข้างๆกรึบนะครับ แล้วก็เอาสัญญาณเนี่ยมาวางบนหลังกล่องนะเพื่อให้รับสัญญาณดีขึ้น ส่วนไฟนะครับ ไฟที่เอามาเนี่ยมันจะไปเอาไฟจากไหนนะครับ มันไม่ได้มีปลั๊กนะเขาก็เลยทำให้มันเป็นเนี่ยฮะถ้าดูนะครับดูสายตัวนี้มันจะเป็นสายไฟที่แบบว่าเอาไปหนีบกับตัว main breaker นะ ตรง main breaker มันจะมีช่องไขน็อตใช่ไหมอันนี้เอาไปจิ้มได้เลยครับ เพราะเป็นกระแสสลับนะ จิ้มไม่จำเป็นต้องขั้วถูกนะฮะ เพราะว่ากระแสสลับขั้วไหนก็ได้นะครับ เสียบให้ครบ สอง อัน ปักปักนะฮะ วางอยู่ข้างๆตัวนี้ก็ทำงานแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะสื่อสารนะผ่านสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีแอปอีกอันหนึ่งโอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับสำหรับแอปพลิเคชันของเจ้าตัว LIB Solar Townhome อันนี้จะใช้แอปแยกกับเจ้าตัว All in One นะครับ เพราะว่าระบบมันคนละแบบนะเขาทำมาเฉพาะกลุ่มทาวน์โฮมนะครับ โดยที่ในแอปนะฮะก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้เราผลิตไฟได้กี่กิโลวัตต์นะครับณขณะนี้แบบเรียลไทม์เลยนะฮะแล้วก็ยิวนะฮะว่าวันนี้ทั้งวันเราผลิตไฟได้ทั้งหมดกี่กิโลวัตต์อาวนะครับกี่หน่วยเนี่ยพูดง่ายๆนะฮะแล้วก็บอกสถานะปัจจุบันของระบบนะฮะว่าสถานะเป็นยังไง ถ้าปกติมันจะขึ้นสถานะว่า normal นะครับ ถ้าผิดปกติมันก็จะขึ้นว่าอ่ะผิดปกตินะ อันนี้ก็โทรนัดช่างเรียกมาเช็คได้มา service ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้นะฮะมันก็จะมีการดูย้อนหลังข้อมูลได้นะ เป็นเดือนเป็นปีนะครับ ผมบอกเลยนะว่าการอยู่ทาวน์โฮมนะแล้วมี solution แบบเนี้ยสะดวกสบายมากๆไฟมันแพงจริงๆนะไม่ไหว เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะที่ผมพามาดู solution การติดโซล่าสำหรับบ้านทาวน์โฮมที่มีพื้นที่จำกัดจำกัดนะฮะกับเจ้าตัว LIB Solar Townhome นะครับไม่ว่าจะเป็นแผงที่ออกแบบมาอย่างดีนะ พื้นที่จำกัดแบบนี้แผงมีขนาดเล็ก และมีน้ำหนักเบานะเพียงแค่ สิบสามจุดสามห้า กิโลกรัมเท่านั้นทำให้สามารถติดได้ไม่ว่าจะเป็นโรงจอดรถหรือชั้น สาม ของบ้านทาวน์โฮมก็สามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตไฟอย่างเจ้าตัวไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับที่สามารถผลิตไฟได้มากถึง เจ็ดถึงเก้า กิโลวัตต์อาวต่อวันนะครับ แถมยังมีระบบความปลอดภัย สามารถแจ้งเตือนนะหากระบบมีความผิดพลาด แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของท่านได้นะครับ รวมกระทั่งตัวไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยออกแบบมาให้ตัวซ็อกเก็ตเนี่ยลดความผิดพลาดในการต่อนะครับ ต่อผิดต่อไม่เข้านะอันนี้เขาออกแบบมาอย่างดี เพราะคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว LIB Solar Townhome นะครับเทคโนโลยีที่ทำออกมาสำหรับตอบโจทย์บ้านทาวน์โฮมโดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโซล่าสำหรับบ้านทาวน์โฮมนะที่ติดตั้งเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องง้อช่างนะครับ แนะนำเลยนะกับเจ้าตัว LIB Solar Townhome จาก energylib นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะพร้อมโปรโมชั่นนะฮะสำหรับใครที่ พรีออเดอร์ช่วงตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด รับส่วนลดไปเลย ห้าพัน บาทสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปดูตัวจริงนะ สามารถไปดูตัวจริงได้ไม่ว่าจะเป็น Banana ไอ ที Home Pro Power Buy ทั่วประเทศนะครับ หรือสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Facebook Page energylib นะครับ ก็เป็นว่าอันนี้ถือว่าเป็นโซลูชันที่น่าสนใจนะครับ ไฟแพงแบบนี้ถ้าผลิตไฟได้เองหรือไฟฟรีจากแดด energylib น่าจะเป็นคำตอบสำหรับคนที่อยู่ทาวน์โฮมนะครับ ไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ